เอ้าแม่นหยังคือสิไปกินนมอ้ายบาดนี้ โอ้ยจะแม่นดื้อคัก โอ้ยโอ้ย <laughs> เอ้า เอ้าเอ้า พอก่อนนะลูกเนาะ ไปกินยาแต่เช้า มื้อแลงจังมากินอีก ครับสวัสดีครับก่อนสิพาพี่พาน้องไปเลี้ยงควายไปชมดงชมป่า ก็ทำการมอดไฟก่อนเนาะครับ อยู่ทงอยู่ดงเป็นสีละครับ ต้องรักษาฟืนไฟให้ดี มอดให้สนิทครับแน่ใจว่าดับจังค่อยไปครับ บ่ดังก็บ่ได้ครับพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดครับ ค่ำคืนให้ดังฟืนดังไฟเพิ่นว่า ให้มีแสงส่อง เพื่อป้องกันสัตว์ร้าย เพิ่นพาเว้าพาว่าเนาะครับมีคุณมหันต์ก็มีโทษมหันต์ เพราะฉะนั้นเสร็จภารกิจแล้วก็ต้อง จัดการ ให้มอดสนิท เป็นการป้องกันโทษอันมหันต์ อ้าวมอดแล้ว มาคือย่างไวๆหญ้าก็บ่กินบัดนี้ เอาเอาเอา มันคือคักเถอะ บ่เมื่อยบ่เหือ อืมอืม เมื่อยแห้งแท้น้อ แล่นหลาย เอ้าบ่เมื่อยบ่น้อลูกเอ้ย แน่แน่แน่ ไป มานี่เบิ่งมานี่เบิ่ง ฮะเมื่อยแห้งบ่ แล่นหลายมันถึงแล้วแน่แน่ ไหว แน่ แล่นอีกซะน้อบาดนี้ เฮ้อมาสร้างกินแท้ กินหยังน้อโอ้กินดิน ครับควายน้อยเพิ่นก็มักกินดินแบบนี้นะครับ เป็นไปตามธรรมชาติโดยสัญชาตญาณของเพิ่นเองครับเพิ่นฮู้ดีว่าดินหม่องใดกินได้หรือกินบ่ได้ สำหรับเรื่องนี้มีผู้เฒ่าเคยเว้าผมฟังครับสมัยก่อนนั้นมีดินโป่งเพิ่นว่า คำว่าโป่งก็มีทั้งน้ำทั้งดินพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของสัตว์ มาคิดพิจารณาคือคู่มื้อนี่เนาะครับ ดินก็อาจจะเป็นดินที่มีเกลือแร่น้ำก็อาจจะเป็นน้ำแร่ ก็เป็นได้ครับ ว่าเพิ่นบ่ฉลาดบ่จักความบ่แม่นเด้อครับสัตว์ เพราะว่าคนเฮาก็ได้เอาตัวอย่างจากสัตว์จากธรรมชาติส่วนหนึ่ง นำมาใช้ในการดำเนินวิถีชีวิตของแต่ละมื้อ ตัวอย่างที่เห็นเห็นนี่ครับคือเฮาไปเก็บเห็ดนี่ครับถ้าบ่มีฮอยกัด ฮอยแมงเจาะหรือว่าฮอยสัตว์ต่างๆนะครับแตะต้องนั้น เฮาก็บ่ได้เก็บครับเพราะว่ามันเป็นเห็ดผีเบื่อ นี่แหละครับคือตัวอย่าง เว้าเรื่องโป่งยังบ่จบครับ อย่างเช่นบ้านผมนี่ครับก็มีโป่งหนองกวางตาย โป่งหนองโดน โป่งวังดูครับ ยังมีหลงเหลือในตำนานพอให้ได้เห็นกันครับ แต่ก็เห็นอยู่ครับ แต่ว่าหันรูปลักษณ์คือเก่านั่นบ่มีแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะเที่ยวหน้าก็มีแนวเบิ่งแนวเว้าก็จังเสียมาเว้ามาจา ขอบคุณหลายๆครับผม